ฮัลโหลครับแล้วก็เจอกันอีกครั้งนะในเกมอ่า Naruto Battle Arena นะ อ่า part ที่สองแล้วนะ ก็มาต่อ รู้สึกรอบที่แล้วจะเล่นนารูโตะไปนะ มาลองซาสึเกะบ้างนะ
始め。
ก็ยังไม่ได้ลองท่าเหมือนเดิมนะ เอ้ยทำอะไรได้ยังไม่ลองโอ้โหไม่คิดจะรอกูเลย เออทำได้ไงวะ ไม่ย้อย ไม่สน อืม ไม่เอ้ยไม่คิดจะรอกูลองท่าอะไรบ้างเลย แต่รู้สึกจะใช้ได้แค่ท่าเดียวนะ บางเพียไม่กูกลัวถ้ามาเยอะ เออโอ๊ย โอ้ยมาเฟีย โอ้โห เย็ดเค อย่ามายุ่งกับกูนะ ตายห่า
始め。
บางทีก็ไม่ไหวนะ โอ้ย อือขอลองหน่อย อือ แม่มึง อืม อืมอืม ไม่ย้อย อืมอืม เอ้ยแหลม บอดี้สแลมอ่ะเคยฟังไหมเอ้ยเดี๋ยวให้บอกว่า ลิซ่า โอ้ย ตายแหล่ เอ้ยเอาสัตว์ นั่นกูว่าแล้ว ไม่จริง โอ้ย อือ โอ้ยคันจมูก หลบไปมึงหลบไปมึง อือ ตายแล้วมึงเออเอายังไม่ตาย สัตว์ มันกวนดูมัน แม่ย้อย ไหนลองใหม่ อ่าได้ เอาใหม่ เย้ตัวอะไรวะ เดี๋ยวกูเตะกระดูกหักเลยตัวนี้นี่ อือ กระดูกมันพุนเหรอ มึงกันอะไรเงอะอือกันก็ไม่อยู่หรอกกระดูกหักซะมึง มึงเป็นอะไร ขยับทีไม่เกือบแหลกเลยสัสเอ้ยอะไรอะ กูเกลียดแม่ง นี่เอาเราออกก่อนเป็นอีก กูเกลียดแม่ง อือ โอ้ยปากกูผิด อือ เราจะตั้งค่าเราอยู่นานแล้วก็ได้ใช้ โอ๊ย ทำไมมันโจมตีได้แค่กดตัวเดียววะ ปัญหาคือไม่มันท่าซ้ำเลยนะ โอ้ยสัส ไม่ย้อย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
Time up.
เอ้ยชนะไหม เออแพ้